สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวพามาตรวจรถก่อนส่งมอบที่หาดใหญ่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 โอเครันยาวไปเลยนะครับ Mitsubishi Triton โฟร์ วี คันนี้มีลูกค้าหมายปองกันเยอะเลยครับทักกันมานัวเนียแต่ว่าวันนี้ได้เจอเนื้อคู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเปิดทุกอย่างที่เปิดได้นะครับเพื่อเราจะได้ตรวจสอบกันนะครับอ่ะ มาเปิดเริ่มจากฝากระโปรงหน้าก่อนเลยเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องนะครับตั้งกล้องโอเค ยูสไมล์คาร์ให้เห็นโลโก้ด้วยอืมแจมๆอ่ะวันนี้นะครับ ป้าป้า ป้าป้า ไม้ค้ำ ค้ำได้นะครับโอเคมาเช็คระดับของเหลว ระดับของเหลวน้ำมันเครื่องเป็นอย่างไรบ้างอ่ะดึงขึ้นมานะครับก้านยาวนิดนึง Mitsubishi Triton เช็ดออกไปก่อนนะครับแล้วก็ใส่ลงไปใหม่นะครับ ปึ๊บ โอเค น้ำมันเครื่องอยู่ในระดับนะครับเห็นไหมอยู่ในระดับแล้วก็สีไม่ดำนะครับน้ำมันเครื่องดีเซลมันจะสีเข้มกว่าเบนซินอยู่แล้วนะครับแต่ดูความหนืดความใสนะครับอยู่ในระดับใช้ได้อันนี้จบนะครับน้ำมันเครื่องโอเค เพราะว่าเราขับรถต้องดูน้ำมันเครื่องเป็นหลักอยู่แล้วนะครับแล้วก็ น้ำกลั่นแบตเตอรี่นะครับดูกัน น้ำกลั่นแบตเตอรี่อยู่ในระดับไม่รู้จะยกแบตเตอรี่ไงนะอ่ะมาให้ดูแล้วกันก็อยู่ในระดับนะครับก็มีน้ำกลั่นนะครับไม่ได้น้ำกลั่นแห้งนะครับก็ปิดไปนะครับขั้วแบตเตอรี่ขั้วแบตเตอรี่แน่นดีไม่มีขี้เกลือนะครับโอเคแน่นดีไม่มีขี้เกลือแบตเตอรี่ยังใช้งานได้ดีอยู่ท่อทางหม้อน้ำต่างๆโอเคนะครับไม่มีแตกไม่มีน้ำรั่วซึมนะครับแล้วก็ครีบหม้อน้ำนะครับไม่มีน้ำรั่วซึมโอเคน้ำมัน power นะครับมีขีดบนขีดล่างอันนี้อยู่ขีด max พอดีน้ำมัน power ไม่ควรเติมล้นนะครับให้มันอยู่ขีด max พอดีอย่างนี้ถูกต้องแล้วน้ำยาหม้อน้ำเห็นไหมอยู่ระหว่าง max กับ min พอดีไม่มีปัญหานะครับสีน้ำยาหม้อน้ำยังดีอยู่นะครับอ่ะเปิดให้ดูนิดนึง อืมสียังเขียวปิดอยู่นะครับส่วน ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเอ่อน้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเบรกตัวนี้นะครับก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำมันเบรกโอเคแม่ปั๊มเบรกตัวนี้มันเคยรั่วแต่ปัจจุบันไม่รั่วแล้วนะครับเพราะว่าถามว่าทำไมรู้ว่ามันเคยรั่วนะครับเพราะว่ามันมีร่องรอยของน้ำมันเบรกที่มันซึมอยู่นี้แต่ตอนนี้ไม่รั่วแล้วเพราะว่าถ้ามันรั่วเนี่ยมันก็จะลงมาข้างล่างแต่ตอนนี้มันไม่รั่วแล้วนะครับไม่มีริ้วรอยของน้ำมันโอเคนะครับแล้วก็กรองอากาศต่างๆนานานะครับกรองอากาศตึ๊ดๆเออ เอจะเอจะอืมกรองอากาศเป็นไงบ้างไหนลองดูสิเราถอด ตัวนี้ออกมาดูนะครับโอ้ยกรองอากาศขาวจั๊วะนะครับอย่างนี้คือพร้อมใช้นะครับแล้วก็ปิดล็อกสี่ตัวเหมือนเดิมหนึ่ง สองนะครับอันนี้เปลี่ยนให้ลูกค้าเพื่อว่าลูกค้าไปจะได้พร้อมใช้เลยนะครับแล้วก็เทอร์โบไม่มีคราบน้ำมันรั่วซึมนะครับใครใช้ไททันก็ไปดูเทอร์โบด้วยนะครับซีลฝาวาล์วอันนี้เปลี่ยนซีลฝาวาล์วเปลี่ยนซีลแป๊บหัวฉีดให้เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนสายพาน timing ให้เรียบร้อยแล้วอันนี้สบายใจได้นะครับแล้วก็ดูเรื่องท่อทางต่างๆท่ออากาศไม่กรอบไม่แตกไม่ชำรุดนะครับปลั๊กสายไฟต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีนะครับโอเคภายในห้องเครื่องเรียบร้อยดีหลังจากนั้นก็มาดูเรื่องของ เบรกจานเบรกเรียบกริบอันนี้เจียจานให้แล้วนะครับผ้าเบรกผ้าเบรกเนี่ยยัดกล้องเข้าไปได้ไหม ผ้าเบรกเนี่ยหนาเตอะนะครับเพราะว่าเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าให้แล้วด้วยนะครับล้อแม็กเปลี่ยนให้ใหม่สี่วงนะครับแต่ล้อแม็กชุดเนี้ยมันมีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะแต่ว่าเป็นแม็กมีตำหนิเล็กๆน้อยๆแบบกระเทาะนิดหน่อยนะครับอย่าไปซีเรียสต้องบอกว่าอย่าไปซีเรียสได้ของใหม่แล้วมีตำหนิแค่นี้เองนิดหน่อยแล้วก็ตัว ยางนะครับสัปดาห์ที่สิบปีสองพันยี่สิบสองนะครับยางดอกเต็มนะครับรถพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคไหม แบบนี้เลยนะครับล้อวงอื่นก็ไม่ไม่ดุ้งไม่อะไรนะมีล้อหน้าซ้ายถลอกนิดเดียวแต่กี้เปิดฝาถังน้ำมันฝาถังน้ำมันเปิดได้นะครับเติมดีเซลปิดกึ๊บปิดได้นะครับเปิดประตูมาปึ้งอ้าวล็อกอยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดล็อกนิดหนึ่ง unlock unlock จะเกิดอะไรขึ้นปุ๊บปุ๊บนี่ unlock รีโมทใช้ได้นะครับก็เปิดมานะครับไฟที่ประตูติดนะครับอ่าเปิดมา ไฟที่ประตูติดไหมติดนะครับโอเค ไล่ๆมาอะไรต้องใช้งานเราก็ test ให้หมดเอาเปิดฝาท้ายลงมาปั้งสลิงอยู่ในสภาพที่ดีนะครับกรอนล็อกฝาท้ายอยู่ในสภาพที่ดีไม่มีผุไม่มีอะไรเนาะอ่าสภาพดีนะครับอ่า liner liner นี่แบบไม่มีล้มนะครับลูกค้าไม่ได้บรรทุกอะไรหนักๆนะครับ liner ตรงรุ่นเลย Mitsubishi Motor อ่ะปิดนะปิด กึ๊บอ่ะปิดกึ๊บไปฝาท้ายก็เรียบดีปกติอ่ะเข้าอย่างนี้ อ่ะเข้าแล้วฝาท้ายก็เรียบดีนะครับไม่ได้โก่งไม่ได้อะไรก็ประมาณนี้แหละนะของ Triton กันชนท้ายก็โอเคไฟไม่มีแตกไม่มีอะไรมีรอยถากๆบ้างเล็กๆน้อยๆรถมือสองอย่าไปซีเรียสมันนะครับต้องบอกอย่างนี้เอาไปใช้งานอ่ะมันเกิดโอกาสมีริ้วรอยได้อยู่แล้วนะครับนิดๆหน่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าดูสภาพรวมนี้ก็คือสวยนะครับโอเคล้อแม็กเห็นไหมไม่ได้มีตำหนิอะไรนะมีล้อแม็กเป็นรอยนิดหน่อยนะครับหน้าซ้ายนอกนั้นก็สวยดีนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับยางเหมือนกันทุกเส้นนะครับพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับอ่ะมาดูกันต่อเปิดประตูมาไฟประตูติดเปิดประตูมาไฟประตูติดเบาะนั่งโอเคไม่มีฉีกขาดนะครับแล้วก็หมอนหัวมีครบหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับคันนี้มีบุผ้าหลังคาแบบไวนิลมาด้วยนะครับก็ไม่เลอะเทอะดีที่วางแก้วพับได้กางได้นะครับปกติดีอ่ะไปดูกันต่อลองสตาร์ทเครื่องซะหน่อยเดี๋ยวเข้าเกียร์ให้มันดีๆก่อนอ่าเช็คเกียร์ว่างเรียบร้อยเสียบสตาร์ท เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะต้นเมื่อสตาร์ทเสร็จแล้วไฟทุกอย่างมันจะทยอยดับไปยกเว้นไฟเปิดประตูเพราะว่าเราเปิดประตูอยู่นึกออกไหมครับกับไฟเบรกมือเพราะว่าเราดึงเบรกมืออยู่ถ้าเราลดเบรกมือลงป้าบเห็นไหมไฟเบรกมือก็จะหายไปนะครับแต่ถ้าเราดึงเบรกมือเดี๋ยวผมจะดึงเบรกมือนะ กึดนะครับไฟเบรกมือก็จะกลับขึ้นมานะครับโอเคทีนี้ลองเปิดไฟนะครับไฟหน้าไฟตัดหมอก ไฟสูงนะครับแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินดูโอเคเปิดไฟฉุกเฉินแล้วนะ ขออนุญาตอีกทีหนึ่ง ขอปิดฝากระโปรงนะครับแต่ก่อนปิดฝากระโปรงเนี่ยมาดูเรื่องน้ำกันนิดหนึ่งนะครับน้ำตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวผมเติมน้ำฉีดกระจกให้นิดนึงนะ ดูดิเตรียมน้ำมาแล้วนะครับเวลาถ้ารถเลอะเทอะจะได้ฉีดน้ำล้างนะครับฉีดน้ำล้างได้นะครับอ่าเติมลงไปเติมลงไป น้ำฉีดกระจกอ่าเต็มแล้วเต็มแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะเทสกันนะครับถึงระบบการใช้งานอื่นๆของรถคันนี้ว่าเป็นเยี่ยงไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวลมยางจะเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับได้ว่า เออนะครับ ไฟหน้าติดไฟตัดหมอกติดนะครับไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยวต่างๆนานาติดโอเคไฟเลี้ยวแก้มข้างติดนะครับมาดูด้านท้ายกันบ้าง ด้านท้าย ไฟตัวนี้ติดนะครับไฟติดไฟท้ายติดนะครับไฟท้ายติดนะครับแล้วก็ไฟส่องกรอบป้ายทะเบียนติดนะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยวแก้มข้างติดโอเคอย่างนี้คือไฟติดหมดนะครับลองเทสแต่เผื่อมีรถตัดหน้าอ่าแต่ดังอ่าแต่ดังกระจกใช้งานได้ไหมหนึ่งสองนะครับสามอ่าเห็นนะแล้วก็สี่ นะครับอ่าเอาขึ้นละเอาขึ้นอ่าหนึ่งนะครับสอง นะครับสามโอเคกระจกได้อ่ะขึ้นอันนี้สี่กระจกใช้งานได้นะครับกระจกมองข้างพับได้ไหมอ่ะปึ๊บพับได้ไหมนี่พับแล้วพับแล้วนะอ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นพับไม่พับเดี๋ยวขอปิดประตูก่อนเพราะว่ามองไม่เห็นนะครับปิดเข้าไปก่อนป้าบ ป้าบนะครับ โอเค เดี๋ยวจะกางออกนะตะกี้พับแล้วเนาะเดี๋ยวจะกางออกกางตรงนี้ กดป้าบกางออกไหมเออกางออกปกตินะครับปรับกระจกมองข้างล่ะฝั่งขวาออกเข้าลงขึ้นนะครับแล้วก็เลือกฝั่งซ้ายแล้วก็ปรับตรงนี้นะอ่ะออกเข้า ลงขึ้นอ่ะอย่างนี้เคลียร์ใช้งานได้นะครับที่เก็บของใช้งานได้ล็อกได้นะครับแล้วก็ถ้าเปิดตัวล่างนี่ใช้งานได้ล็อกได้โอเคเนาะแล้วก็ปิดไฟนะประหยัดไฟหน่อยนะครับอ่ะปิดไฟฉุกเฉินปึ๊บนะครับอ่ะโอเค ทีนี้ขึ้นมาบนรถสักนิดหนึ่ง ปิดประตูปั๊บไฟดับเปิดประตูปั๊บไฟติดปิดประตูปั๊บไฟดับเปิดไฟได้ไฟส่องเป็นที่หนึ่งสองหนึ่งสองที่เก็บแว่นตาล็อกอยู่นะครับตัวนี้ป้าบที่บังแดดนะครับไม่แตกหักชำรุด อ่า ที่บังแดดอ่ะโอเคไม่แตกหักชำรุดนะครับก็ปิดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเปิดแอร์ดูหน่อยเย็นไม่เย็น อ่าเปิด แอร์ทำงานเย็นดีอันนี้ปิดอากาศภายในรถอันนี้ถ้าต้องการเปิดอากาศภายนอกเข้ามานะอ่าก็เปิดตัวนี้แต่ปิดไว้ดีกว่านะถ้าเกิดว่าวิ่งในเมืองนะปิดไว้ดีกว่าจะได้ไม่เหม็นควันรถแต่ถ้าเกิดว่าต่างจังหวัดอากาศดีๆอยากจะเปิดให้อากาศภายนอกเข้ามาบ้างก็เปิดตัวนี้ได้นะครับอันนี้ปรับลักษณะแรงลมแอร์นะครับลองกด power ดูวิทยุทำงานไหม วิทยุทำงานแต่เป็น เอ เอ็ม อยู่นะครับเป็น เอ เอ็ม ตัวนี้จะบอกเวลาบอกทิศอะไรพวกนี้เดี๋ยวตั้งเวลาให้อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเลื่อนเป็น เอฟ เอ็ม ปึ๊บ
ซึ่งภายหลังจากเปิดรับฟังความเห็นจากทั้งสองเวทีทั้งสองครั้งแล้วเนี่ยทางคณะกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภาเอง
นะครับเอฟ เอ็มมาแล้วเปิดเสียง ได้นะครับเลื่อนคลื่น เลื่อนคลื่นดิ
อนุกรรมาธิ
อ่ะกดค้างนิดหนึ่งเห็นไหม อืมอ่า ได้นะได้นะ โอเค ประมาณนี้นะครับวิทยุก็เล่นตามปกติเข้าไปอันนี้ซีดีไม่รู้มีเปล่าไม่มีนะครับปิดวิทยุนะครับอันนี้ก็จะบอก outside temp บอก อะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็ลองไปดูแล้วกันมันก็จะบอก elevation ความสูงอะไรพวกนี้ barometer ดีอันนี้เดี๋ยวตั้งให้นะครับเดี๋ยวตั้งเวลาให้โอเคลิ้นชักใช้ได้ดีไหมอยู่โอเค นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรแล้วครับพวงมาลัยอะไรพวกนี้โอเคนะครับรถ test แล้วก็ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับอ่ะไฟตรงกลางติดไหมอ่าไฟติดนะครับอันนี้ไฟประตูแล้วอันนี้ก็ปิดนะครับเรียบร้อยดีนะครับไม่มีอะไร อ่ะ ประมาณนี้เลยครับตรวจรถแล้วเดี๋ยวทำรายละเอียดให้นะครับภาษีพรบอะไรพวกนี้ก็จะจดให้ทั้งหมดเลยนะครับโอเคโอเคนะขออนุญาตดับรถนะครับรอบเครื่องนิ่งๆดีนะครับรอบเครื่องนิ่งๆดีโอเค ผมดับเครื่องแล้วนะหนึ่งสองสามเอาปิดแอร์ก่อนปิดแอร์ก่อนอืมปิดแอร์ดับเครื่องชึ่งนะครับเรียบร้อย โอเคครับโอเคครับ อ่ะล็อกรถล็อกรถล็อกรถ อืมล็อกรถล็อกไหม ล็อก ล็อกนะครับเรียบร้อยดีไม่มีอะไรคันนี้พร้อมอุปกรณ์ใช้งานได้ทุกอย่าง นะครับเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าแล้วเจอกันนะครับพี่บรรยงนะครับหาดใหญ่ไม่ไกลแค่สี่ชั่วโมงนะครับสามร้อยโลสี่ชั่วโมงสามร้อยนิดๆเดี๋ยวเจอกันวันเสาร์นะครับสวัสดีครับผมครับ เติมน้ำแล้วเริ่มฉีดน้ำกระจก test เอาลองดูหน่อยโอ้โห แรงแรงของก็ดี ขณะนี้ตั้งเวลาให้แล้วนะครับพี่บรรยงครับวันที่ยี่สิบเอ็ด เมษายนสองศูนย์สองสาม แปดสี่สาม ผมตั้งเร็วไว้กว่าหนึ่งนาทีนะครับแปดสี่สี่ <laughs> เสร็จให้แล้ว